ในช่วงแรกๆเนี่ยมีพี่น้องที่ถูกกักตัวใน4ชุมชนเนี่ย18 ครัวเรือน 18 ครัวเรือนเนี่ย คนที่ติดเชื้อสูงสุดก็ต้องพาไปที่โรงพยาบาล คนที่อยู่ในบ้านที่เชื้อต่ำเนี่ยต้องอยู่กักตัวอยู่ในบ้าน โดยใช้นโยบายของเทศบาลที่จะต้องกักตัวติดธงแดง อย่างเงี้ยอันนั้นคือเราก็เข้าไปช่วย
สิ่งที่สำคัญมากกว่าโควิดณวันนี้เนี่ยเราไม่ควรลืมคือคนยากไร้และคนจนที่อยู่ข้างหลังเรามาตลอด
ค่ะ
อยากจะพาไปให้เห็นว่าคนจนของเรายังมีอยู่
ค่ะ
ลำบากเรื่องโควิดแล้วยังลำบากเรื่องการทำมาหากินคนจนเหล่านี้เราก็ยังต้องดูแล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านนายกนะคะ เดี๋ยวอยากให้ท่านนายกแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมนี่อนุวาสุไลมานครับนายกเมืองปัตตานีครับ
ค่ะตอนนี้นะคะจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะ ประมาณเท่าไหร่แล้วคะท่าน
มองในภาพรวมของจังหวัดปัตตานีก่อนนะครับ
ค่ะ
จังหวัดปัตตานีนี่อยู่ประมาณ 10,000 รายนะครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะทางโตโยต้าพิธานปัตตานีนะคะ ก็ขออนุญาตท่านลงพื้นที่เนาะร่วมๆกันกับ ทางภาคประชาชนนะคะ แล้วก็อยากจะถามความรู้สึกท่านนิดนึงค่ะวันนี้ ที่เราได้มาวันนี้นะคะ ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
แค่ท่านคิดถึงเราเราก็ปลื้มใจแล้วถูกไหมครับ
โอเคค่ะค่ะ
เราปลื้มใจมากเลยแสดงว่าความห่วงใยซึ่งกันและกันเป็นสายใยที่เราถึงกัน
ค่ะ
แล้ววันนี้ยิ่งรู้สึกดีทางโตโยต้าเนี่ยมาเกื้อกูลและดูแลสังคมด้วยนะครับขอบคุณมากผมขอขอบคุณแทนคนปัตตานีทั้งหมดนะครับครับ
ค่ะ ค่ะท่าน ค่ะ ขอบคุณค่ะก็เป็นตัวแทนในนามผู้บริหารนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะหนูก็อยากให้ท่านนะคะ ช่วยส่งกำลังใจให้กับชาวปัตตานีหน่อยนะคะ ท่านมีอะไรจะให้กำลังใจไหมคะ
ขอให้พี่น้องประชาชนทั้งหมดนะเคร่งครัดในมาตรการของภาครัฐ เคร่งครัดของตัวเองอย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ง่ายๆท่านอาจจะลำบากแต่ถ้าท่านลำบากไม่เป็นไรครับเราอยู่ด้านหลังเราพร้อมช่วยเสมอครับ
ค่ะโอเคค่ะก็ขอบคุณท่านนายกด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับทุกท่านครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงพื้นที่นะคะ ตามบ้านกันเนาะนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำหวานก็นั่งอยู่กับท่านประธานนะคะ สันติสุขของจบังติกรนะคะ เดี๋ยวยังไงให้ท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันในส่วนของภารกิจที่ได้ทำในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ ในส่วนของประชาชนที่ท่านดูแลอยู่อะค่ะ ตอนนี้ได้รับผลกระทบเยอะไหมคะ
ในช่วงแรกๆเนี่ยมีพี่น้องที่ถูกกักตัวใน4ชุมชนเนี่ย18 ครัวเรือน 18 ครัวเรือนเนี่ย คนที่ติดเชื้อสูงสุดก็ต้องพาไปที่โรงพยาบาล คนที่อยู่ในบ้านที่เชื้อต่ำเนี่ยต้องอยู่กักตัวอยู่ในบ้าน โดยใช้นโยบายของเทศบาลที่จะต้องกักตัวติดธงแดง อย่างเงี้ยอันนั้นคือเราก็เข้าไปช่วย
ประสบความสำเร็จไหมคะ
อันเนี้ยก็
ในการที่เราแบบว่าล้อมธงแดงไว้แล้วก็
ยอด แรกๆนั่นชาวบ้านไม่ค่อยเห็นด้วย
ค่ะ อืม
คนที่ถูกกักตัวไม่ค่อยเห็นด้วย
ค่ะ
เขามองว่าทำไมมาประจานเขาทำไม
ค่ะ อาใช่ใช่ค่ะใช่
แต่ทีนี้เรามองกลับกัน
จะมีแบบว่า
เรามองว่า นี่นะเราเพื่อให้ทุกคนต้องทราบ เราอย่าลืมว่าโรคโควิดเนี่ยเป็นโรคของสังคมไม่ใช่โรคส่วนตัว
อืม อืม
แต่สำคัญที่สุด เราไม่ใช่ดูแลเฉพาะ4ชุมชนในตำบลจำปาติกอเราไปทุกชุมชนเลย ประธานชุมชนไหนที่มีผู้ที่ถูกกักตัวที่บ้านเขาแจ้งมาแล้วก็วิ่งเข้าไปหา เอาของเนี่ยเข้าไปเลย
โอเค
อย่างน้อยเราจะได้ให้กำลังใจ
เรามาพบกับแบร์อัศรีนะคะ ก็คือแบร์เนี่ยนะคะเป็นคนที่นำเงินบริจาคนะคะ ไปซื้อข้าวนะคะ ให้กับผู้ประสบ วิกฤตโควิดนะคะ ตั้งแต่เช้าเที่ยงเย็นเดี๋ยวเรามาฟังภารกิจของแบร์อัศรีกันเนาะว่าทำอะไรกันบ้างค่ะ
ช่วงเช้านี้ช่วงเช้าเราจะเลือกบ้านที่กระทบหนักอย่างเช่น
ทำอะไรบ้างคะ กระทบหนัก
บ้านที่มีลูกอ่อน
บ้านที่มีลูกอ่อน
สามีไม่อยู่บ้านสามีโดนกักตัวที่โรงพยาบาลสนาม อันนี้เราให้ความช่วยเหลือ คือทุกเช้าเลยเราจะให้ช่วยเหลือ
โอเคให้ทุกเช้าเลยแล้วเป็นช่วงเที่ยงเหรอคะ
ครับ แล้วก็ช่วงเที่ยงเนี่ย เราจะแบ่งเป็นประเภทบ้านน่ะ
ค่ะ
ถ้าบ้านที่มีสมาชิกหลายคนจะซื้อพวกอาหารสดเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ไก่สด
ค่ะค่ะ
ปลาสดแล้วก็พวกผัก
ค่ะ
สามารถ ปรุงได้เลยสามารถ
อืม
จะทำต้มยำก็สามารถเอาผักที่เราซื้อไปนี่ทำต้มยำได้เลยช่วงเย็นนี่ช่วงเย็นเราจะไป พื้นที่รอบนอก
อ๋อรอบนอก
รอบนอก
โดยไปกับรถคันนี้เลยใช่ไหมคะเวลาไปส่งของ
โชเล่เรามีโชเล่จิตอาสาเลยประมาณ4คันในชุมชน
อ๋อ4 คัน
4คันในชุมชน
ก็คือจะเอาของเนี่ยใส่โชเล่อันนี้แล้วก็แว้นไปเลย
ใส่ในโชเล่เลยมีน้ำมีเว้นไปเลย
โอเค
ถือป้ายสามารถกำปรุงไว้ด้วย
โอเค